ขึ้นได้อยูมอน เนาะ อย่าบอกนะขึ้นกกว่าบ่ได้นะ โอเค ฮู้ว่าสิพามาเอาอีหยัง สิเอาได้บ่ฮะเนี่ย เหรอคือมีแต่หน่วยใหญ่ลูกละสิบโลพุ่นได้นี่
เอาไว้ก่อน
นี่ รู้จักลูกหนึ่งสองสาม
อ่า มันเป็น
สี่ห้า
ไง
หก เจ็ดแปด หลายลูกอยู่เลย
เก้า เก้า นะ
แท้จริงนะทั้งหมดมันสิบลูกแต่เขาเอาไปกินลูกหนึ่ง สบายดีสบายดียามแลงพี่น้องจ๋า
ว่าเอา
สวัสดีตอนเย็น
สบายดี
สบายดีป้าลุง
สิพาน สิให้ซิมอนขึ้นไปเอาหมักฝัก แต่ว่า
นี่ไง
อันตัวที่มันเป็นหมากใหญ่เนี่ยเครือมันตายแล้วแต่ว่าเครือมันพันตายในตัวนี้นะนี่ตัวนี้ยังเป็นหมากน้อยเห็นบอกเครือยังเป็นอยู่ แต่ว่าไอ้ตัวที่เป็นหมากใหญ่เนี่ยเครือมันตายแล้วนี่มันตายแล้วนี่ หมากฝัก
นี่ตัดเริ่มจากตัดจากไม่
แต่บ่ได้ปลูกได้พี่น้องมันเกิดเองนะเครือมันอยู่หันเนาะมันเกิดเอง ตอนแรกที่เรามันสิบเป็นหมากหลายไปแล้วพอเป็นหมากตั้งสิบสิบลูกเนาะเขาเอาไปกินแล้วลูกหนึ่ง
ไอ้ ต้นนั้นมันคือทนอยู่เนาะ
เด้นี่ลูกหนึ่งนะ
ต้นบอกว่ามันคือทนอยู่ เยอะนะ
นี่เงามันอยู่นี่ มันเกิดเองมันเงามันแต่ว่าเครือยังอันนั้นตรงนั้นยังมันตายยังเป็นหมากอยู่ ท่านผู้ชมมันสิบรุตุ่มบ่สิมอ
โอ้ เขายังสูงได้เขายังสูง
อันนี้ลูกน้อยซุ่มนั้นมีแต่ลูกใหญ่ลูกก็เป็นสิบโล
ไอ้มอนเขาเสียวนั่น
อันนี้เครือตายแล้วตัวนี้นะ ว้าย
พี่อะไร
เขาเอาไปแกงพี่น้องส่วนใหญ่นะเขาสิเอาไปแกงใส่ไก่ใส่หมูใส่เนื้อ
เก่งไก่
แกงอ่อมเนาะ แซ่บอยู่ อันนี้มันแก่แล้วมันสามารถเก็บไว้โดนได้ เครือมันตายแล้วตัวนี้
มันสูง
โอ้ยมันสิสุกเป็นสำนั่นแหละ
Makan di
นี่
ได้
ไอ้มอนจะลอง
อันนี้บ่แม่นกระสอบทรายเด้
เห็นที่เขาเก็บเนี่ย
โอ้ยตัวนี้เครือยังยังเป็นอยู่ อุ้ยบ่แม่นหมากมันหล่นหรือเปล่า อ่ะดึงออกมาดู สาเหตุที่ใส่กระสอบไว้เพราะว่าช่วงนั้นนะมันลม มันลมเลยยันมันหลุดขาดลงมาก็เลยใส่กระสอบไว้ เขาขายกัน โลหลายบาทอยู่เด้ แต่วันนี้หน่วยนี่นี่ ประมาณ สามสี่ โลคนเด้ เฮ็ดจะได้เอาละซิมอนอยู่เทิงพุ่น ขึ้นไปเอาบ่ เด้หน่วยหน่อยมันก็ยังมีอยู่เด้ สิเอาได้บ่ฮะเนี่ย ฮะ ขึ้นไปตัดอยู่เทิง อายา มอนมาหับไปมอน มันสิลดใจหัว อุ้ย
เออโอ้โอ้
อันนี้งานดอกบ่
มอดจับคนละคน
นี่คือที่หับ
มาและกะนี่
เรียน
หับบักทุเรียน
เอาเกี้ยวนะมาเกาะ
ปึ๊บ
กอปุดอุ้ยพี่น้อง อาซิมอนคือตัด ตัดเครือนั่นเด้อ ตัดนะ
เก็บได้
ของกินเรามีหมดทุกอย่างนะจ๊ะ แม้กระทั่งต้นหมากหวายยังมีของกินพี่น้อง
เขาเอาด้วยนะ
อรวดมัดบ่ ได้แล้ว เครือมันตายแล้วตัวนี้นะเห็นบ่ ท่านผู้ชม เอามาดูมีดนะ นี่ อ่ะ มันรุดใส่หัวเขาได้ นี่พี่น้อง อันนี้เครือมันตายแล้ว โอ้ยคือหน่วยใหญ่แท้ นี่ เครือมันตายแล้ว อันนี้เอาไว้ขามปีก็ได้เด้ มันเป็นคล้ายๆคือพวกอ่า ฟักทองอ่ะเวลามันแก่แล้วไว้ ไว้ขามปีก็ได้เบิ่งในพี่น้องลูกบากใหญ่
ไอ้มอนผมตัด
อันนี้สามลูกแล้วเสียไว้แต่หน่วยหน่อยมัน ยับออกทำเอาได้อีซิมอน ฮะ
เขาเอาลวดมัดครับผม
เขาเอาลวดมัดบอ มาถือดูทำ ไปไว้ อย่าให้มันหลุดได้ มันหลุดเนี่ย ดึงเครือมันตายแล้วเนี่ยนะ โอ้ยมันสิหลุดเลย
ว่าหลานแล้ว เอาตัดเลย
เอามาซะมีดแล้วครับ เครือมันสิดึงขาดได้ง่าย เอาดึงให้มันเข้ากระสอบ อันมันมันค่ายยังสั่นนี่นะ เออยัดหน่วยไม่ได้เข้ากระสอบ แล้วจึงอันตัดเครือมัน เอา
ก็พอดีมา
อันนี้เอาลงมาเออนี่ลวดนั่นแล้วมัดลวดปลาลวดแล้วลงมา เออเอาลงมา เออห่อแบบนั้นแล้วอ่ะ อ่ะตัดลวดอ่ะตัดเครื่องหน่อยดิ อย่าหมอได้ทำมันรุดใส่หัวได้
เดินหัวหน้า โย
ตัดอัน พุ่นเทิงพุ่น อายาขาดหรือยัง ขาดหรือยังอาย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 า
คือ
อายายา โอ้ยท่านผู้ชม อันนี้ของกินนะจ๊ะ เบิ่งในพี่น้องเครือมันตายแล้ว เก็บเอาไว้แกงเซ ลูกนึงมันแกงอยู่หาเทือแกง โอ้ยมันรุดใส่หัวข่อยได้นี่ เอาเขาเอาลวดมัดบ่ เอาลวดหรือเสือก
ด้วย
ลวดบ่อุ้ยกระสอบนี่ขาดด้วยเนี่ย
หับเด้อ หับเด้อนะ
อ่ะฮะ เอาลวดบ่
หับเด้อ
ไอ้ยา
เนี่ยดูดู
นี่ท่านผู้ชม เครือมันตายแล้วเก็บได้
ยังอีกหน่วยหนึ่งเพื่อตายละ
เอาไว้แกงกินฮอด ย่ำดำหน้าพุ่น แกงใส่ไก่ให้ นี่ เบิ่งในเครือเดี่ยวบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้อีหยังเลยเด้ ปลูกธรรมชาติสองสี่ห้าลูก
ยังอีกหน่วยหนึ่งตัวเครือมันตายนะ ยังอีกหน่วยหนึ่งตัวเครือตาย
พุ่น หมากนึงอยู่พุ่นอันน้อยน้อยอย่าไปตัดเครือมันเด้
หน่วยนั้นได้สั่เครือมันตายเลยนะ
มันยังพันอันนั้น เอาหน่วยไหนหน่วยใหญ่นี่
ขนาดเดี๋ยวดึง ระวังด้วย
ตัดตัด ขาดแล้วนั่นนะ นี่ เออเครืออะไรวะ เออ
ว้าว
อันนี้ก็เครือตายแล้ว
เลือกผลไม้
นี่ท่านผู้ชม มีแต่ลูกใหญ่ๆสองสี่ห้าหก
เก็บหน่วยวะหน่วยนะ
เอาหน่วยน้อยอย่าเอาเด้ บ้านใหญ่บ้านแก
ไปเอาหน่วยนะก็
หกเจ็ด แปด เอาผู้ใดเอาไปกินหน่วยหนึ่ง เพื่อนมีสิบหน่วย อ๋อนี่หน่วยหนึ่งนี่ อยู่นี่พี่น้อง อันนี้หน่วยนี่หน่วยน้อย
แปด เก้ามีเก้าหน่วย
เหนื่อยค่ะ โอเค
หับตัว
เปิด นี่พี่น้องอันนี้ยังน้อยน้อยเด้เครื่องบ่ทันตายก็สิป้าไว้บ่ทันใหญ่เนาะอ่ะลูกหนึงก็อยู่เทิงพุ่นเด้ลูกหนึงอยู่นี่อันนี้ก็กำลังใหญ่สิบ่เก็บสองหน่วยนี่แต่ว่าสิเก็บแต่หน่วยที่เครื่องมันตายเอามาทำเก้าอี้นะเก้าอี้
ครับเป็นหัวหน้า
เอามาโอ้ยอย่าลุดลงมาได้ ออกครับ
มีดที่
คนสิลุดหรือหมักผักสิลุดเดี๋ยวนี้ ฮะ โอ้ดึงดึง ดึงเครื่องเออหรือดึงเลยยอดลงมาหาข่อยพี่ ปล่อยมันขาดที่สองโอ้ป้าป้าป้า นี่ ท่านผู้ชม
เกี่ยวเกี่ยวยาวลง แล้วมันรุดลง
สาเหตุที่เอากระสอบห่อไว้มันล้มพี่น้องอย่ามันขาดลงมามันหนักเด้ ลูกหนึ่งนะมัน สามสี่โลผม นี่
หมดแล้วใช่ไหม
หมดหรือยัง
หมดแล้ว
Fuck. What the fuck?
เบิ่งในท่านผู้ชม
What the fuck?
มันแก่แล้ว นี่ หมดหรือยัง สองสี่หกเจ็ดลูก แปดเก้า ทั้งหมดสิบลูกเขาจะเอาไปกินลูกหนึ่ง ยังเหลืออีกสองหน่วยยังไม่ทันได้แก่เนาะ มาต้องเบิ่งใกล้ด้วยนี่ มีแต่ลูกใหญ่ๆ อันลูกนี่ใหญ่ใหญ่
มันยังไม่ยาก
ประมาณสามกิโลสี่กิโล เนาะ เสียรถมาแล้ว เจ็ดลูก
กระแลมกระแลม
อย่าบอกนะไอ้กระแลมเหมือนหรือมาทำ
บ่แล้ว
ไอ้หมากภาคเอาไปเสื่อมแม่
บ่แล้ว
แต่เขาเจ้าเอาไปเสื่อม
บ่แล้วพอ
ลงอีมีดำ
ยังยังคุณ
ไปแถวนี้แล้วมั้ง
สบายดีพี่น้อง
เบิร์ดบอมันนี่ไอติมนะ
ไม่หมด
บ่เบิด
ยังเหลือหน่อยหนึง
มาบ่ทันคติบาทเนาะ
เราเลยก่อน
ไปช่วย
อันนี้คือเงินขายไอติมนะท่านผู้ชม ใบพันบาท
ให้สีน้ำบักเรียน
นับนั่นล่ะ
เขาแล้วบ่เลยได้จ้อย
จักบาท
ในสายเจ้านับนั่นได้เท่าไหร่นี่เด้นี่อืม
จักบาท
จอง
ฮะ
จักบาท
สิบสองน้ำคอยนี่นะ
นี่ตัวนี้มันขึ้น
เหรียญบาทก็มีท่านผู้ชม เหรียญบาทเหรียญบาทเหรียญสองบาทเหรียญห้าบาทเหรียญสิบบาท
เบิ่งเบิ่งเบิ่งสไลด์หันมานี่ ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งอยู่นี่
สาม สิบสามแล้วก็เป็นเท่าไหร่
นี่จะได้หกสิบห้า
สามสิบสี่สิบ
ใช้เงินจีน
เอามันสิ
ได้จักแสนจักล้าน
เก้า
สี่หกแปดสิบ
เงินบาทจักร้อยจักคำ
เขาได้ชิปหนึ่ง
สอง
สิบสามพัน
ชิป
สี่สิบห้าสิบ
สาม
ร้อยหนึ่งบ่นี่
หกเจ็ดสิบแปดพันตัวนี้ สิบแปด
อุ้ยเหรียญรุ่นใดนี่เนี่ยคือโอ้ย ก็เดี๋ยวเหรียญรุ่นเก่า
พันสาม พันสี่พันห้าพันหก
อันนี้ร้อยหนึ่ง
พันหกร้อย
ได้พันหกร้อยบาท
พันเจ็ด
แต่ว่าขายบ่เบิดก็ได้กำไรหน่อยพี่น้อง คันอัน ขายเบิดก็สิได้กำไรหลายอยู่
ในกำไรการกิน
ในกำไรการกิน
นี่อืมผู้นี้ได้กำไร
กำไรที่ได้กิน
เออขายมาเหรียญนี่ก็ไปหยอดกระปุกออมสินมื้อละสองร้อยสามร้อย เออ กินก็ได้กิน อันเหรียญแต่ปีที่แล้วใส่เบิดละทำ
ยัง
ยัง
ใส่คู่มือได้หาไปโรงเรียน
เฉพาะเหรียญขายไอติมเก็บมือละร้อยสองร้อยสามร้อยบาท พอเพื่อลงหน้าได้เป็นหมื่นกว่าหมื่นที่หมื่นเท่าไรนะปีที่แล้วนะ
นะ
หมื่นหกบ่
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งร้อย
แม่นบ่
บรินับเหรียญบาทบ่
ไม่ได้นับเหรียญบาท เหรียญบาทก็ได้
มีแต่เหรียญห้าเหรียญสิบ
พันหลายพันอยู่ละ
เหรียญห้าเหรียญสิบเก็บมาแต่ละมื้อไปหยอดกระปุกออมสินแต่ส่วนใหญ่บ้านบ่มีก็ยังใส่เงินบาทอยู่พี่น้อง
แม่นมักเหรียญ
เหรียญห้าเหรียญสิบแบงค์ยี่แบงค์ร้อยส่วนใหญ่น่ะใส่เงินบาทเนาะเงินกีบบ่ค่อยได้
เหรียญบาทก็ใส่พี่น้องบาทหนึ่งสองบาทก็ใส่
ได้นะจ๊ะ ไปเอาไอติมมาตักไว้ไว้
ไปไหมมาจอม
เดี๋ยวออกอยู่เทิง
เอาขึ้นไปยอดไว้อันนี้นะตัวซุ้มนี่นะเอามาใส่ถุงให้พอ
สิไปสลัด
มามามาตักกิน
ถ้าใส่เครื่องมันแกงใส่ เราจะมาเป็น พันหก
ในใส่เนื้อตักนะทำ โอ้ยยังหลายเติบมาเบิ่งดูนี่ ยังเหลือหลายอยู่
นั่นไว้ทอด
ขายโบเบิร์ดพี่น้องมานี่เนาะ นี่ มีรถสามรถมานี่ กะทิสีขาวชาไทย
ออกรถหนึ่งเจ้านะ
สีส้ม แล้วก็เผือกสีม่วงพี่น้อง ยังเหลือหลายเติบประมาณ
เป็นยังไง
ประมาณสามโลสี่โลหุ่นบจัก
ออกก่อนเจ้าจะพอจะออกก่อน
อืม เหลือมาเราก็กินฟรีนะจ๊ะบ่ต้องซื้อบ่ต้องจ่าย โอ้ยจะบีมันสิแตกอ่ะเถื่อ เถื่อ คันยามมื้อเช้าต้องได้ซื้อพี่น้อง ว้าวสามรสนะ
เอาขนมปังว่านนี่เด้เฮ้ย
นี่เขาคิดเบิดบ่
บ่ละค่ะ
มีแต่ของหวานพี่น้อง
เดี๋ยวให้แล้ว
เมื่อเช้าจอบเมื่อแรงจอบ ออกจากหมักโมกับกระแลมพี่น้อง
คัน คันมือใดอัน
เบิดแล้วอยู่นะกินเนี่ย
มอง
คันมือใดขายเบิดก็คือบ่ได้กิน
อ่า
ไอ้มอนบัด
โพด
สองห้ามีแล้ว
มัน
บ่วงมันน้อยต้องแบบเพื่อนของผู้ใหญ่อันนั้นตักนะมัน สองบ่วงคือเต็มเลยอ่ะ
โคตรโคตร
เอานี่มาใช่
เขากล้วยบาง
เบิ่งแล้วตักแล้วบ่ได้เงี้ยอันนี้มันตกลงหลุมมันกลัวมันสิเต็ม
พี่มอน อยาก อยากขนมปังเขาไปซัก
อันแล้วนะแปะปากมันมันก็เคลื่อน
ๆงุมปรับเหรอ
เต็มโลด
พวกเนี้ยมันมันก็ก้อก้อเขา
ปอดมันหาเสียด
ก้อมันมันครึ่งมันครึ่ง
เอาของไผ่นี่อ่ะซิมอน สิใส่ขนมปังบ่
ทำแล้วเดี๋ยวจะไปตลาดก่อนจะข้าวไปข้าวมานะคะ
บ่แม่นเป็นไอบ่ทำของไผ่นะของเจ้าบ่ของข่อย อันนี้ของข่อยข่อยบ่เอาหลายข่อยเอาสิบก้อน
ปอด
ก็จบใหญ่จังอันว่าซั่นเก้าบ่ไปนับเลย
เขาก็ยังนับ
เก้าคือ เก้าอันนี้น่าพอจะนี่
เอาสิบจอก
เบิดเจ็ด
เอาสิบบวกพอ
เบิดเจ็ดกับเบิดหกไป
โอ๊ย ว้าย
เอา
ตกซ้ำ มันก้อนเนาะ
เอาไปล่างเอาไปล่าง
อี
ได้หลายได้หลายกว่าซาบาท
ได้
ในตู้มันยังจะขนาด
เอาไอ้นี่ลำยิน
กูไปแลกงานได้แต่ละเถื่อ
โทรหาลุงป้านนะคันเรา
กูไปแลก
เฮ็ดเพิ่มก็เฮ็ด
อ่ะตักเอง
บ่เฮ็ดบ่ค่อยก็เฮ็ดก็ได้ของเรา
นี่ท่านผู้ชม
ไปแลกลากเงินมามันก็ค่อย
ไอติม
ตำนี้เงิน
รสกะทิรสเผือกรสชาไทย
สำเนียง แต่ละอื่นเขาสิเบิ่งละเอียดเลยไปแลกสวรรค์บ่ได้ไปแลกมัน
นะจ๊ะ เอาเสียไปเฮ็ดได้ได้กินนี่ลุงเลิน
โอ้ยแกงแล้วเว้ย
เอาไปแกง แต่ว่าแท้จริงเขาเอาเป็นหนึ่งก็แซ่บพี่น้อง
แกงใส่อันนั้นน่ะ
หนึ่ง
หนึ่ง
ออกหวานหวาน
เนาะแต่ว่าบ้านเฮาส่วนใหญ่ก็มีแต่แกง
ไปเฮ็ดโทรศัพท์มากก็บ่ได้โอ้ยเติมเงินใส่
เขียนใส่ไก่
เติมเงินแสนนึงก็
ลูกหนึ่งแกงอยู่สามเทื่อแกง
เรื่องบ่ได้ขึ้นแล้วเมื่อยเลย
มันบ่ได้เน่าง่ายได้หมาก
งาน
ปลาแบบมันก็อยู่หันแล้ว
เก็บไป
พุ่นแหละก็สิเอาไว้แกงสู่คนงานกินบัดรับจ้างดำนาพุ่นแหละ
แม่นพี่น้อง
ได้เชยได้เพื่อนยามดำ
มันหลาย
เออเนี่ยเขาขายแพง
นานนะ
มันงานเสีย
ในโลหนึ่งเครือโลหนึ่งน่ะ สองหมื่นกีบเขาขายนะ
แม่
ลูกหนึ่งสามโลก็เป็นร้อย
แม่นบ่
เอาซิมมาใส่
บ่เรา
เอาซิมมาใส่กัน
เอ้ยมาดำนาบ่
โอ้ย มันพอปลูกไว้หลายเหรอ
เงินใหม่
อืมคนโลกาดำนาก็โทรมาชุมือเพื่อนพี่น้องเลย
มื้อนี้ก็โทรมามื้อแรกที่โทรมาเล่นน้ำเพิ่นขึ้นเฮือนใหม่
แม่นบ่ เฮ็ดงานบ่
ขึ้นเฮือนใหม่เพิ่นว่า
พอแล้วตักให้ลุงเลินเนี่ย
ไปไปกันแล้ว
มือได้ตักบัด
ตักเอง
ไปเลยซื้อต่อ
ตักเอง
ตักใส่ขนมเด้เพิ่นอยากขนม
ตักไฟตักมัน
เอาเองมันเจ็บ
อยากใส่เกี๊ยว
ยังเหลือหลายแต่ก็บ่เสียพี่น้องเพราะว่า มันก็เย็นฮอดมื้ออื่นเพราะว่าน้ำแข็งอยู่ในนี่เนาะเขาอัดน้ำแข็งกับเกลือไว้
โอ้ยโทรมาลุงป้านนั่น เฮ็ดไปเว้น
มันเก็บเก็บความเย็นอยู่
แล้วก็มื้ออื่นมากอะคันสิไปขายต่อกะ เฮ็ดเพิ่มก็ได้หรือว่าบ่เฮ็ดเพิ่มก็ได้คันเหลือหลายก็บ่เฮ็ดเพิ่ม เนาะ มันเย็นอยู่นี่แข็ง มีแต่อัดน้ำแข็งไว้ ขายจอกละห้าบาทสิบบาท
แข็งเลย บ้าหวานดิ
มึงย้ายเขาออกมาเผาอยู่
เออถ่ายเอาเลย
ให้ยังคอยบอกว่าตัวให้แล้วในเหล้าตัวน่ะ
เดี๋ยวบอก
พี่น้องจ้าได้มานี่ก็ที่ขอเก็บภาพบรรยากาศโดยเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ
เข้าเต็มเหล้า
ไปแล้วพี่น้อง
แล้วแล้วไปโยมมาลดในเหล้าตัวนั้นดิ
สบายดี
บายดี
เดี๋ยวไป
เบิ้ลทำ
เดี๋ยวบอกดาวเจ้าหายเลย
นี่ตัก